สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล วันนี้ก็ยังอยู่ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมผลงานการขุด นะครับสำหรับวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ด พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับท่านผู้ชม นะครับ เสียงอาจจะก้องนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยู่ในห้องบังคับ รถแมคโครนั่นเองนะครับนี่ มาดูห้องการ บังคับ รถแมคโครนะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็ คล้ายๆนะครับมีที่บังคับเป็น control เหมือนเครื่องบินหรือเปล่า <laughs> เขามีคันโยกนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ ตัวที่ตักนะครับ หมุนซ้ายขวา นะครับยก ขึ้นเทหงายนะครับ นะครับข้างบังคับแต่ละข้างก็จะมีสี่อย่างนะครับ สี่อย่าง รวมแล้วก็เป็นแปดอย่างนะครับแต่ต้องเวลาบังคับต้องใช้ให้มัน ซึ่ง เขาเรียกอะไร ให้สัมผัสกันหรือว่า balance กันนะครับในการบังคับนะครับ พาท่านผู้ชมได้มาชมหน้างานขุดของเราวันนี้เนาะ วันนี้ก็ อีกคันก็ลงล่างนะครับ ผมก็จะนะครับ ทำการตัก ใส่รถดำต่อนะครับย้ายดินขนดินออกจาก ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งจะขุด ลงไปเพื่อที่จะเก็บกักน้ำนะครับเพราะว่าชั้นล่างนั้นเป็นชั้นดิน ดินเหนียวนะครับซึ่งชั้นดินข้างล่างนั้นเป็นชั้นดินที่เก็บกักน้ำนะครับได้ดี นะครับสีอาจจะ จางไปหน่อยหรือเปล่าครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้แดดค่อนข้างจะ แรงมากนะครับร้อนแต่เช้าเลย นะครับดูนะครับ อ๋อ ให้ชมนิดหนึ่งนะครับ อาจจะ ว่าเงียบไปหรือเปล่าในช่วงนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็นะครับขับรถเองก็เลยไม่ค่อยจะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ ชมเท่าไหร่นะครับก็ พอให้หายคิดถึงกันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับว่า ช่วงนี้นะครับ ฝนก็ไม่ตกแล้วนะครับก็เลยเร่งงานหน่อยนะครับแล้วก็นะครับอาจจะมีลมหนาว เข้ามา บ้าง บ้างแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเช้านะครับมีน้ำค้างมีอะไรตกลงมานะครับ ก็ วันนี้น่าจะด้านล่างน่าจะทำการขุดเสร็จ นะครับหนึ่งช่วงแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับเพิ่งลงมือได้ประมาณ สามสี่ วัน กับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะมองไกลหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับต้องขอขอบคุณ ขออนุญาต นะครับพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมตอนเย็นอีกครั้งนะครับขอบคุณสวัสดีครับ